สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่รับเรากำลังไปร่วมพิธีมิสซาบูชาขอบพระคุณนะครับที่จัดโดยสังฆมณฑลเลเรียนะครับที่สวนนะครับที่เรียกว่า อาลูมิน5นะครับก็วันนี้ก็คงจะมีเยาวชนหลายพันคนนะครับที่ได้เดินทางมาพร้อมกันนะครับเป็นเยาวชนที่เขามาใช้ชีวิตอยู่ในสังฆมณฑลเลเรีย นะครับซึ่งเป็นสังฆมณฑลที่ ขนาดกลางๆนะครับไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่นะครับมี พระสงฆ์ประมาณ50คนนะครับแต่ว่า สัตบุรุษนี่ก็คง หลายแสนคนเลย นะครับหลายคนก็กำลังเดินทางไปที่จัตุรัสใหญ่นะครับ เราก็เพิ่งเดินทางมาถึงวันนี้อากาศก็ร่มรื่น นะครับไม่ได้มีความร้อนอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นกลุ่มพระสงฆ์กลุ่มเยาวชนของพวกเรา นะครับที่ได้ เดินทางมาเดี๋ยวก็คงจะต้อง มีการถ่ายทอดสดนะครับให้พี่น้องได้เห็นนะครับว่า บูชามิสซาขอบคุณในวันนี้ จะเป็นอย่างไรนะครับทุกคนก็สดชื่นสดใสนะครับมีความสุขดี นะครับทุกคนราบรื่นปลอดภัยดีนะครับ อันนี้บรรยากาศร่มรื่นสวยงามมากนะครับวันนี้ก็พวกเราก็เพิ่งลงจากรถ นะครับแล้วก็กำลังจะเดินทางไปที่สวน นะครับ พระคุณเจ้าวีระเดชก็อยู่กับเราตลอด นะครับ <laughs> และเป็นสีสันนะครับของ งานชุมนุมเยาวชนโลกนะครับซึ่ง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเตรียมตัวนะครับยังไม่ถึงนะครับงานจะเริ่มจริงๆเมื่อวันที่1 สิงหาคมแต่ว่าช่วงนี้ กลุ่มประเทศต่างๆที่มาจากทวีปต่างๆนะครับที่ไม่ใช่อยู่ยุโรปก็จะมาใช้ชีวิตตามสังฆมณฑลต่างๆนะครับที่อยู่ในประเทศโปรตุเกส ซึ่งตอนนี้ทั่วประเทศโปรตุเกสนะครับก็จะเต็มไปด้วยบรรดาเยาวชนนะครับที่มาจากประเทศต่างๆ เช้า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  นี่เป็นสวนที่สวยงามนะพี่น้องครับ เพื่อเราเห็นว่ามีเป็ดด้วย มีเป็ดนะครับ เป็ดน้ำนะครับ เช้าเช้าเช้า <laughs> มีเยาวชนเยอะเลยนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพี่น้องคงจะเห็นว่า เดี๋ยวเราพอเข้าไปที่ลานอารีนานะครับเรียกว่าคงจะเป็นลานอารีนา ก็คงจะเห็นเยาวชนนี่หลายพันคน อาจจะถึงหมื่นคนนะครับ ภาษาที่ใช้นะครับก็เป็นโปรตุเกสเป็น อิตาเลียนนะครับเป็นภาษาอังกฤษ นะครับ กลุ่มเยาวชนไทยเราก็แบ่งออกเป็น2กลุ่มนะครับ กลุ่ม A กับกลุ่ม B นะครับ ก็เพราะว่ารถบัสนั้นก็มีความจำกัดนะครับ ในการที่จะจุคนนะครับ พี่น้องเห็นคนเยอะแยะมากเลยนะครับ
Because the procession will come from there. Does that make sense?
เดี๋ยวเราจะมีพิธีมิสซาบูชาขอบพระคุณนะบริเวณอารีนาแห่งนี้นะครับ
There is some water. There is some stations over there on my right, right at the back. There are some stations for you to have some water. Okay? Do you guys hear me? Compreendidos? Agora em português. Vou passar à Rita. Rita.
Quem tiver protetor.
เนี่ยผมลงมาผมอยู่ประมาณด้านขวามือของ อัฒจันทร์อะที่อยู่ติดกับถนนใหญ่อะ ที่มีกำแพงอะมีคนยืนอยู่ที่เขากางเต็นท์ขายของอะ
Os bispos paramentam-se na ludoteca.
โอเคกำลังไลฟ์สดอยู่เลยมาเลย
Para aqueles que são leitores ou que sabem que têm leitores nos grupos estrangeiros.
พี่น้องครับเราก็ดูบรรยากาศนะครับว่านี่แค่ซ้อมใหญ่นะครับว่า นี่ยังไม่ใช่ช่วง เยาวชนโลกจริงๆนะครับ แต่ว่าเป็นช่วงการเตรียมตัวในสังฆมณฑลต่างๆ ก็มีความคึกคักแล้วก็มีความสนุกสนานนะครับ เราเห็นความร่าเริงสดใสนะครับ แล้วก็เห็นพลังของคนหนุ่มสาวที่มาร่วมกันอยู่ที่นี่พี่น้องเห็นธงชาตินะครับ อ๋อทุกชาติเลยทั้งเอเชียทั้งอเมริกาใต้นะครับ โบกสะบัดอยู่ที่ ลานแห่งนี้นะครับ มาจากอเมริกาเหนือด้วยนะครับ แคนาดา นะครับ มาจากฟิลิปปินส์นะครับ มาจากอาร์เจนตินามาจากบราซิลนะครับ วันนี้โชคดีมากนะครับที่แดดไม่ร้อนนะครับก็ทำให้เราได้ ร่วมพิธีมิสซากันอย่างอบอุ่นนะครับเดี๋ยวก็ ขอเวลาไปเตรียมตัวนะครับสำหรับพิธีบูชาขอบพระคุณนะครับแล้วก็อีกไม่เกิน1 ชั่วโมงนะครับพี่น้องครับก็ใครอยากได้ บรรยากาศการร่วมพิธีมิสซาบูชาขอบพระคุณก็ ให้เราได้เตรียมตัวนะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตามการถ่ายทอดสดกับเรานะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ